สานสัมพันธ์ด้วยกีฬากับฟุตบอลประเพณีครั้งแรกของพี่น้องหลักสูตรวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร วปอ รุ่น หกสิบหก และหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูง สวปอมส SML รุ่น ห้า ภายใต้สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อเป็นจุดเชื่อมความสัมพันธ์จากรุ่นสู่รุ่น และรวมพลังพี่น้องให้เกิดมิตรภาพนำไปสู่การพัฒนาสังคมร่วมกันได้อย่างยั่งยืน โดยในงานได้รับเกียรติจากพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดีผู้บัญชาการทหารสูงสุดมาให้กำลังใจทั้งสองทีม พร้อมกับรับมอบเงินบริจาคจากหลักสูตร SML ห้า โดยมีพลเอกอรรถนพ ลาภชุ่มศรี ผู้อำนวยการหลักสูตรเป็นตัวแทน มอบผ่านกองบัญชาการกองทัพไทย เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยภาคใต้ค่ะ
การแข่งขันกีฬาครั้งนี้นอกจากแข่งเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองทีมหรือทั้งสองหลักสูตรแล้ว ยังเป็นการร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์เพื่อสังคมนะครับ โดยการร่วมมือร่วมใจกันในการร่วมบริจาคเพื่อจะช่วยเหลืออุทกภัยภาคใต้ที่ผ่านมานะครับ
การเตรียมความพร้อมของทีมเรานะครับ ก็ได้มีการ เตะนัดกระชับมิตรก่อนหน้านี้มา สองถึงสาม แมตช์นะครับ ส่วนใหญ่นักกีฬาของเราก็จะเป็นผู้สูงอายุนะครับ ที่มีความอยากจะมีสุขภาพดีนะครับ ออกกำลังกายเป็นสม่ำเสมอนะครับ
ก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับ เราร่วมกับ พี่วปอหกสิบหก แล้วก็ SML ห้า นะครับ ก็ทำงานร่วมกันนะครับ ก็วัตถุประสงค์ก็คือเพื่อเชื่อมสัมพันธไมตรี และมันเป็นครั้งแรกที่ทำให้ ให้เกิดกระบวนการความร่วมมือ แล้วก็เกิดประโยชน์ แล้วก็จะทำให้เกิด การพัฒนาต่อไปอย่างยั่งยืนครับ
ในนามของ SML ห้า นะคะ ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆ วปอ หกหก แล้วก็ทีมงานทุกท่าน พี่ๆกองเชียร์ของ วปอ หกสิบหก ผู้ที่จัดงานในครั้งนี้แล้วก็ SML ห้า นะคะ ที่มาร่วมงาน การจัดงานครั้งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้ ถ้าไม่ได้รับการสนับสนุนทั้งสองทีมนะคะ ก็ขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ค่ะ
แม้ผลฟุตบอลครั้งนี้ทีม SML ห้า จะนำสกอร์คว้าชัยชนะไปครอง แต่นอกเหนือจากการแพ้ชนะนั่นคือมิตรภาพ น้ำใจ และสัมพันธภาพแน่นแฟ้นของทั้งสองทีมในรั้วสถาบันเดียวกัน สู่การเป็นฟุตบอลประเพณีในปีต่อๆไปค่ะ